ดังนั้นบุญเบิกได้ถ้าเรารู้ว่าฝากบุญไว้กับที่ไหน เราฝากไว้กับรัฐบาลไทย ใครจะเป็นคนเป็นหลักฐานลายเซ็นเป็นสัญญาเป็นพยานบุคคลหรือเป็นพยานเกี่ยวข้องกับสัญญาว่าถ้าจะเบิกเงินต้องมีลายเซ็นอะไรก็บอกเป็นลายเซ็นเลขอะตัวเลขเขียนโค้ดเลขให้มันถูกก็เบิกเลย <laughs> งวดนี้ให้ไข่ลูกพ่อมึงช่วยกูด้วยคุณจะเบิกตังค์ <laughs> คืออธิษฐานจิตใช่ครับ วันนี้ถ้าเราต้องเริ่มต้นแบบไม่รู้สักอย่างและต้องเชื่ออะไรสักอย่างที่เรา ไม่เคยเชื่อเนี่ย เราพร้อมเชื่อแล้วใช่ไหม อาจารย์ครับดูสิเลขอะไร <laughs> ผมจะใช้ภาษาที่เป็นภาษาของผมกับองค์คเนศวรเท่านั้น คน คนไหนฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องนะผมเองก็บอกได้เลยว่า ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ผมจะใช้ความรู้สึกนี้ผ่านกับองค์คเนศนะฮะสริยาตุดีเดเดลมาฮัสกุดุนอัมโบระเกนะสรุยเกนะตุสเมดิกาลยุรหาจินอะไรจุมีอัมโบระอัมโบระ ให้ความหมายทางความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลาในการอดทน บางครั้งก็อดอย่างเดียว บางครั้งก็ทั้งอดและทน ผสมผสมปนเปกันนับเวลาแล้วก็ยี่สิบเก้าปีเต็มเต็ม ความสงสัยว่าคุณมีไหม ในสากลโลกในวัฏสงสารนี้ มันถูกทำลายทิ้งในเวลาที่ผ่านมายี่สิบเก้าปีแล้ว ผมไม่ได้สงสัยคุณ แต่ผมสงสัยตัวเอง สงสัยผมว่า ผมมีบุญบารมีเพียงพอไหมที่จะคิดเรื่องอะไรแล้วสำเร็จ ปรารถนาสิ่งใด สมปรารถนา หากมี ไอ้เจ้าหนูไข่ ว่ากันเลยเรา ดังนั้น ก็สื่อไปในความรู้สึกกับ เพื่อนต่างมิติว่า
เธอจงมองดู สิ่งที่เป็นอยู่ รายรอบตัวเธอเอง ว่า นี้ คือสิ่งใด สำคัญอย่างไร การเกิด ที่ มีความหมาย สักแต่เพียง ได้ อาศัย เสมือนนายช่าง ผู้ชำนาญการ